รุณา ที่เปี่ยมล้น เพื่อทุกคน ได้ก้าวตาม วอนสัตว์โลกได้เดินทาง ตามรอยบาท พระศาสดา
เสียงอ่านหนังสือพุทธกิจ 45 พรรษา รวบรวมจากพระไตรปิฎก โดยอาจารย์อาณัติชัย เหลืองอมรชัย จัดทำโดยกลุ่มกัลยาณมิตรบุญ พุทธกิจ 45 พรรษาเล่มที่ 1 ตอน พรรษาที่ 1 ปีระกา ประทับจำพรรษาณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน กรุงพาราณสี สรุปเหตุการณ์สำคัญในพรรษาที่ 1 หลังจากที่ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่พุทธคยาแล้ว ทรงตัดสินพระทัยจะเผยแผ่สิ่งที่พระองค์ได้ค้นพบ จึงเดินทางไปโปรดปัญจวัคคีย์ผู้เคยดูแลพระองค์ตอนที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงจำพรรษาที่ 1กับปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั่นเอง ในระหว่างพรรษาทรงโปรดนักบวชนาลกะ ซึ่งเป็นหลานของอสิติดาบส ได้แสดงโมเนยปฏิปทาน โปรด จนนาลกะได้เป็นพระอรหันต์ ทรงพบยสกุลบุตรผู้แสวงหาความสงบมาถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ท่านเป็นคฤหัสถ์คนแรกที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ ส่วนบิดาและมารดาของยสกุลบุตรเป็นอุบาสกและอุบาสิกาคนแรกในพุทธศาสนา เพื่อนอีก 54 คนของพระยสะออกบวชตาม ในเวลานั้น จึงมีพระสาวก 60 องค์ ทรงส่งภิกษุทั้งหมดออกประกาศพระศาสนา หลังออกพรรษาได้โปรดภัททวัคคีย์ชายหนุ่ม 30 คนที่ออกตามหาหญิงแพทยา ทรงเดินทางไปที่อุรุเวลาเสนานิคมเพื่อโปรดชฎิล3พี่น้องและบริวาร 1,000 หลังจากที่ชฎิลทั้งหมดหันกลับมานับถือศาสนาพุทธแล้ว ทรงกลับไปเปลื้องคำสัญญาที่ให้กับพระเจ้าพิมพิสารว่าหากตรัสรู้แล้วจะกลับมาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารถวายวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาคือเวฬุวันวิหาร ทรงรับคู่พระอัครสาวกคือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเข้ามาบวช ในวันเพ็ญเดือนมาฆะเกิดเหตุการณ์สำคัญในปฐมพุทธกาลคือวันจตุรงคสันนิบาต ทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ครั้งแรกและครั้งเดียวในศาสนาของพระองค์ ทรงโปรดปิปะพลิมานพหรือพระมหากัสสปะ และสุดท้ายทรงเสด็จกลับไปโปรดพระญาติที่กรุงกบิลพัสดุ์ครั้งแรกหลังการตรัสรู้ ซึ่งมีพระญาติตามออกมาบวชมากมาย ในท้ายของพรรษานี้เองทรงโปรดทัพพมลกุมาร สามเณรซึ่งบรรลุพระอรหันต์ที่มีอายุเพียง7 ขวบ และทรงพบท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมหาอุบาสก พระสูตรที่เกิดขึ้นในพรรษานี้ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ปฐมเทศนาทรงแสดงทางที่บรรพชิตไม่ควรเสพสองอย่างคือข้อปฏิบัติ ที่เป็นทางสายกลาง แสดงแก่ ปัญจวัคคีย์ อนัตตลักขณสูตร แสดงเครื่องกำหนดหมายว่าเป็นอนัตตา มิใช่อัตตาตัวตน โปรดพระปัญจวัคคีย์ นาลกสูตร โมเนยปฏิปทา คือปฏิปทาของมุนี คือข้อปฏิบัติเพื่อบรรลุธรรม แสดงแก่ พระนาลกะดาบส อนุบุพพิกถา ธรรมเทศนาที่แสดงถึงความลุ่มลึกเป็นลำดับ ได้แก่ ทาน ศีล สวรรค์ โทษของกาม การออกจากกาม แสดงครั้งแรกแก่ยสกุลบุตร สามุกกังสิกะ ธรรมเทศนา ธรรมเทศนาที่ทรงตรัสรู้เองได้แก่ อริยสัจสี่ ทรงแสดงครั้งแรกแก่ยสกุลบุตร อาทิตปริยายสูตร แสดงถึงความรุ่นร้อนของจิตใจด้วยอำนาจของกิเลส เปรียบได้กับความร้อนของไฟ ล้วนไม่เที่ยง ไม่น่ายึดถือ โปรดชฎิลสามพี่น้องและบริวาร 1,000 มหานารถชาดก แสดงแก่พระเจ้าพิมพิสาร พร้อมด้วยพราหมณ์คหบดีชาวมคธ 12 นหุ ติโลกุดสูตร ว่าด้วยเรื่องเปรตที่อยู่ภายนอกฝาเรือน แสดงแก่พระเจ้าพิมพิสารเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่เป็นเปรต โมคคลานสูตร ทรงประทานอุบายแก้ง่วง โปรดพระมหาโมคคลานะ ธาตุกรรมฐาน การพิจารณาธาตุหก คือข้อปฏิบัติอันเป็นสิ่งที่สิ้นทุกข์ โปรดพระมหาโมคคลานะ เวทนาปริคหสูตร หรือทีฆนคสูตร การเกิดขึ้นของเวทนาอย่างปรมัตถ์ แสดงแก่ทีฆนคปริพาชก หลานของท่านพระสารีบุตรและ พระสารีบุตร มหาปทานสูตร ว่าด้วยพระพุทธเจ้าในอดีตและพระอัครสาวก พระโอวาทปาติโมกข์ หัวใจพระพุทธศาสนาเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แสดงในท่ามกลางมหาสังฆสันนิบาต มีองค์ประกอบ4ประการเรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต โอวาทปฏิคหนูปสัมปทาน แสดงโอวาท3ประการเป็นการอุปสมบทแก่ ปิปะพลิปริพาชก คือท่านพระมหากัสสปะ กัสสปะสังยุต แสดงคุณของพระมหากัสสปะเถระ จันทกินนรชาดก ว่าด้วยเรื่องความจงรักภักดีของพระนางยโสธราพิมพาที่มีต่อสามีในอดีต โปรดพระนางยโสธราพิมพา ทักขิณาวิภังคสูตร ว่าด้วยเรื่องการถวายทาน แสดงแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี มหาธรรมปาลชาดก ว่าด้วยเหตุที่ไม่ตายในวัยหนุ่ม แสดงแก่พระเจ้าสุโธทนะ สถานที่ในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนา ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อยู่ใกล้กรุงพาราณสีแคว้นกาสี ปัจจุบันคือสารนาถ กับปาสิกะวนาสัน ไรฝ้าย อยู่ใกล้ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเมืองคยา กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ ตำบลอุรุเวลาอยู่ที่กรุงราชคฤห์ ตำบลคยาศรีษะอยู่ใกล้แม่น้ำคยากรุงราชคฤห์ ลัทธิวันสวนตาลหนุ่มอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงราชคฤห์ พระวิหารเวฬุวันกาลันทกะนิวาปสถานอยู่ใกล้เชิงเขาเวภาระบรรพตนอกพระนครทางทิศเหนือของกรุงราชคฤห์ กัลลวาลมุตตคามอยู่ที่กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ถ้ำสุกรขาตาอยู่ระหว่างทางขึ้นเขาคิชกูฏกรุงราชคฤห์ วัดนิโคธารามอยู่ทางทิศใต้ของกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ พระราชวังกรุงกบิลพัสเป็นพระราชธานีของแคว้นสักกะ อนุปิยะอัมพวันหรือป่ามะม่วงใกล้หมู่บ้านอนุปิยะกรุงกุสินาราแคว้นมัลละ ป่าช้าสีตะวันอยู่ที่กรุงราชคฤห์
ขึ้นสวรรค์ หลงสุขกัน ก็มากมี อยู่นี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา